เค นี่ใครเนี่ย แล้วคนข้างหลังนายอ๋ออดีตแก๊งผ้าพันคอเหลืองที่เข้ามาร่วมกับเราเนี่ยเป็นเพื่อนเก่าฉันด้วย อ๋อระหว่างที่นายไปซื้อโทรศัพท์สินะอ้าวนี่นายรู้ได้ไงเนี่ย ก็มันออกข่าวทั้งประเทศเลยนะสิ อ๋องั้นเหรอ เออ แล้วแง่ละห้างดังขนาดนั้นถูกทำลาย ใครมันจะไม่ออกข่าวนะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปถล่มมันกัน เออเห็นยืนคุยกันตั้งนานแล้วนะ ไอ้พวกนั่นน่ะ ก็ใช่นะสิ โอ้ my god นี่แหละได้เวลาได้เวลาโชว์ วิธีการต่อสู้ใหม่ที่ฉันเรียนมา โชว์วิชาการต่อสู้ เออ เออเรียบร้อย เอาไปติดคนอื่นด้วย โยนไปไกลๆ เออ แขนดำเลย อ้าฉันร้อน เออ เรียบร้อย ตัวแตกหมดเลย โอ้แต่แจ็คเก็ตฉันก็ดำนะ โอเคนายโชว์ฝีมือบ้าง โอ้ my god นั่นก็ไม่เบาเหมือนกัน ฉันนะ เออพวกฉันจะลงอันนี้นะเออ เออ เรียบร้อย เกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ยมันตัวบ้าเลยวะเนี่ย เออฉันไม่ใช่ตัวบ้าฉันเป็นคน เออฉันเล่นฉันเล่นหัวหน้าฉันเลยครับ เฮ้ยไม่ช่วย เออ โอเคถึงเวลาตาฉันออกโรงแล้ว เออเออ อะไรกันเนี่ย เออเออ เฮ้ย ต้องเข้าไป ต้องเข้าไปต่อยนัดนี้ เออ เลย โอ้ชุดดำขนาดนั้น โอ้ นี่แกมีพลังขนาดนั้นเลยเหรอ เจ๊เจ๊กระจอก เมื่อเทียบกับศัตรูที่ผ่านมาของฉันแล้ว อ้า เฮ้ย เหมือนเหมือนเห็นอะไรบางอย่างผ่านน่ะเฮ้ย มัน หัวหน้านี่เหรอ เออ ต่อสู้ใหม่ที่ฉันได้เล่าเรียนมา ร้อย แล้วกดลงพื้น จับทุ่มเออ แล้วเปิดก่อน เรียบร้อยเออ เดี๋ยวก็มีวิชาการต่อสู้แกเหมือนกัน ยี่สิบติด อือ เฮ้อ ปล่อยให้ติดพื้นไป เฮ้อ เยอะแล้วนี่มันท่ากายกรรมเขาเจอแล้ว เฮ้อ แกก็ชุดดำเหมือนฉันแล้วนี่ เออ อ้า เดี๋ยวฉัน ต้องไปดู เฮ้อ เวลาฉันออกโรงบ้างละ เออเออ ชื่อ จะตาย เออ อะไรกันเนี่ย เย้ ป่ะ เป็นไงบ้างเอา เฮ้ยอะไรกันเนี่ย เย้แล้วเออ เวลาจะตกภูเขาหรือยัง เย้แล้ว เย้แล้ว ตกภูเขาไปแล้ว เออ เอ้ย เฮ้ย บาย ชึบ ทำอะไร เดี๋ยวฉันจะต้องมัด ขอตบลงพื้นก่อน เออ น่าจะ น่าจะหล่นมาสักประมาณตรงนี้ มั้งนะ อือ เดี๋ยวฉัน โอเค เตรียมระเบิดมาสองลูก ลูกแรกติดก่อน เฮ้อ ลูกที่สอง เอาไป หลังจากนี้ ติดกับพื้น เดี๋ยวฉันลบ เดี๋ยวฉัน จะ พาร่างเขาสุดยอด อ่า โอเค นี่ <coughs> ฝุ่นยังเยอะเลย โอเค ตายไปแล้วเหรอ อู้ ชนะแล้วเว้ย อุ้ย โทษทีเพื่อน พอดี พอดีฉันพูดกับมอกระเด็นไปอย่างไกลเลย นี่นายชนะคนเดียวได้หรือ โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันละ หิวผัดกะเพราเนี่ย เออ แต่ฉันก็เริ่มหิวแล้ว แค่คิดว่าไปหาอะไรกินในเมืองกันเถอะ โอเค ไปกันเถอะ เค เอฟ ซี พวก เอิมก็ได้นะ เกิดได้ มั้ง โอเค ไปกันเถอะ